อ่าสวัสดีครับ เมื่อวานนี้นะครับ ผมได้ขับรถ HS phev ตัว Minor Change นะครับ ไปออกกำลังกายโดยพาแฟนไปด้วยนะครับ แต่แฟนไม่ไม่ได้ไปออกกำลังกายด้วยขอนั่งรอในรถนะครับ ซึ่งผมก็เลยมีความคิดว่าผมเลยอยากทำคลิปเกี่ยวกับการสตาร์ทเครื่องและเปิดแอร์นะครับ ทิ้งไว้ก็เนื่องมาจากเขาเขาไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็คืออยากนั่งรอในรถมากกว่า แต่เมื่อวานนี้ไม่ได้ไม่ได้เปิดแอร์ให้เขาเพียงแค่เปิดกระจกไว้ให้เขานะครับ ซึ่งเราก็กลัวว่าจะใช้แบตเตอรี่เยอะด้วยแหละนะครับซึ่งจริงๆแล้วรุ่นนี้มันก็สามารถใช้น้ำมันได้นะครับ แต่เราก็อยากจะใช้ อี วี มากกว่าเนาะเพื่อทำเพื่อเพื่อเพื่อประหยัดนะครับ แล้วก็ผมได้ทำคลิปนะครับทำคลิปเกี่ยวกับการเปิดแอร์ทิ้งไว้ในรถนะครับ โดยจะเริ่มจากแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำการเช็คทุกๆครึ่งชั่วโมงว่าการเปิดแอร์ทิ้งไว้ในรถเนี่ยจะทำให้แบตเตอรี่ลดลงไปสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมจะจับทุก สามสิบ นาทีนะฮะหนึ่งชั่วโมงมันจะเยอะไปนะครับในการทำคลิปก็คือเอาสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็มาดูว่ามันจะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถ้าครบหนึ่งชั่วโมงก็กี่เปอร์เซ็นต์ก็ลองเทียบเทียบเอานะฮะเพื่อให้กับคนที่ยังไม่ทราบนะครับว่ารถรุ่นนี้จะกินแบตเตอรี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์ในกรณีที่เราเปิดแอร์ทิ้งไว้ในรถเฉยๆโดยที่ไม่ไม่ได้ขับขี่ไปไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับนะครับเรามาดูกันนะครับว่าการเปิดแอร์ทิ้งไว้ในรถหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่จะหายไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับโอเคครับตอนนี้ผมใช้พัดลมเบอร์สองเนาะไม่แรงไม่แรงแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปแล้วก็ตอนนี้เจ็ดโมงหนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงเรามาดูกันตอนนี้แบต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าโอเคตอนนี้ผมเปิดละจำลองว่าแฟนนั่งอยู่ในรถนะครับช่วงรอผมออกกำลังกายนะครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมาดูกันตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอเคอ่าลืมบอกไปนะครับอุณหภูมิภายนอกตอนเนี้ยยี่สิบหกองศาก็คือถือว่าไม่มีแดดเนาะจอดในโรงรถนะครับร่มๆนะครับเห็นพี่ๆหลายๆคนบอกว่าต้องมีเงื่อนไขว่าต้องจอดในร่มนะไม่กลางแดดไม่ outdoor ก็อันนี้ก็เนี่ยอุณหภูมิยี่สิบหกองศานะครับ อ่า ยี่สิบห้าละ มีฝนเล็กน้อยด้วย ครึ้มๆนะครับ ก็ลองดู ว่า ครึ่งชั่วโมงจะกินแบต ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ครับ การเปิดเครื่องปรับอากาศภายในรถนะครับ ก็จะใช้ พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ลูกใหญ่ นะครับ ไม่ได้เอามาจาก แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ นะครับ ซึ่ง สัญลักษณ์ก็โชว์อยู่นะครับ สังเกต อีกอย่างหนึ่ง นะครับ ก็คือ Daylight ไฟ Daylight ด้านหน้าก็ยังคงติดอยู่ นะครับ ตรงเนี้ย ก็อาจจะมีผลนะครับ ต่อการดึงแบตเตอรี่ ลูกใหญ่ นะครับ ที่เอามาใช้ เพราะว่าถ้าสามารถปิด Daylight ไฟ Daylight ด้านหน้าได้ก็จะดีมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือผมปิด นะครับ ปิดไฟ ด้านหน้าแล้ว แต่ก็ยังคงมี Daylight อยู่ซึ่งเป็นปกตินะครับ ตามมาตรฐานรถที่มันต้องติดอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วน Ambient Light ด้านในก็ ไม่มีแสงแล้ว นะครับ ปิดหมดทุกอย่างนะครับ ไฟอะไรก็ยังคง ไฟเรื่องของการใช้งานระบบทุกอย่างก็ยังคงติดอยู่นะครับ หน้าจอยังติดอยู่ นี่นะครับ ไฟ Daylight ที่ว่านะครับ ถ้าปิดได้เนี่ย จะดีมากเลย นะครับ จะได้ไม่ต้องดึงแบตเตอรี่ออกใช้งาน นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าติดอยู่ เดี๋ยวต้องดูด้านหลังว่าติดไหม ไฟท้าย ไฟท้ายด้านหลังไม่ติดนะครับ ไม่ติด ติดแต่ด้านหน้าอย่างเดียว ครับ ครบ ครึ่งชั่วโมงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าแบตเตอรี่ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า แบตเตอรี่ใช้ไป สองเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับ ครึ่งชั่วโมงเราเปิดแอร์ทิ้งไว้ในรถเฉยๆนะครับ ครึ่งชั่วโมงลดไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ ภายใต้อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งไม่รู้ว่าถ้าวันไหนเนี่ยที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ยี่สิบห้า องศา อาจจะเป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อย่างเงี้ย มันจะดึงแบตเตอรี่อ่ะไปใช้มากกว่านี้หรือเปล่า อ่า ตอนนี้เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อ่า ผมตีเป็น เก้าสิบเจ็ด อ่า ตีไป สามเปอร์เซ็นต์ แล้วกันใช้ไป สามเปอร์เซ็นต์ ในระยะ เวลาครึ่งชั่วโมง นั่นเท่ากับว่าในหนึ่งชั่วโมงเราก็จะโดนประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกหนึ่งชั่วโมง จะใช้พลังงาน จากแบตเตอรี่ลูกใหญ่เนี่ยไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะทำคลิปในเรื่องของลองเปิด แอร์ทิ้งไว้ตอนที่อากาศร้อนๆจัดสิ นะครับ สัก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาเนี่ยจะลองดูนะครับว่า มันจะแตกต่างจากการเปิดครึ่งชั่วโมงในวันที่ อุณหภูมิแบบนี้หรือเปล่านะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ